มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือมีชื่อเป็นเจ้าบ้านนะครับ แต่ไม่มีชื่อเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินนะครับ ก็คือโฉนดที่ดินเป็นของคนอื่นนะ ในกรณีที่ไปเป็นหนี้นะ ตัวเองไปเป็นหนี้แล้วปรากฏว่าเจ้าหนี้เขาฟ้องมา เขาจะสามารถยึดที่ดินได้หรือเปล่าครับทนายนะฮะ อันนี้ก็มีคนสอบถามเข้ามานะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคุณแค่มีชื่อเป็นเจ้าของบ้านหรือมีชื่อในทะเบียนบ้านเนี่ย คุณไม่ใช่เจ้าของโฉนดที่ดินนะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ต่อให้คุณไปเป็นหนี้แล้วปรากฏว่าเจ้าหนี้เขาฟ้อง เจ้าหนี้เขาก็มาบังคับคดีกับเจ้าของโฉนดหรือเจ้าของที่ดินตัวจริงไม่ได้นะครับ ถ้าเจ้าของโฉนดเจ้าของที่ดินเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ไปเซ็นค้ำประกันให้คุณนะ ดังนั้นแล้วเนี่ย เจ้าหนี้จะมายึดหรือมาทำอะไรเกี่ยวกับที่ดินไม่ได้นะ เว้นเสียแต่นะครับ เจ้าของโฉนดเจ้าของที่ดินเอาที่ไปจำนองหรือไปเป็นหนี้ไปขายฝากนะ แล้วปรากฏว่าโดนบังคับคดี อันนี้เนี่ยถึงต่อให้คุณมีชื่อเป็นเจ้าบ้านนะ แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปโต้แย้งนะ เพราะว่าคุณก็อาศัยอยู่ในที่ดินของทางคนอื่นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นแล้วเจ้าของที่เป็นเจ้าของที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะ หรือมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เป็นเจ้าบ้านหรือเป็นลูกบ้านก็แล้วแต่นะ ไม่มีสิทธิ์อะไรในที่ดินนะครับ แล้วก็ต่อให้อยู่นานแค่ไหนนะ ก็มีชื่อสถานะก็แค่เป็นเจ้าบ้านนั่นเองนะครับ ไม่มีสิทธิ์ไม่มีกรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดินนะ ดังนั้นสบายใจได้นะครับผมว่าไม่โดนยึดแน่นอนนะฮะ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของโฉนดตัวจริงนะครับ เอาละ ถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจนะครับ มีประโยชน์ มีสาระ มีความรู้ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดทุกสาระดีๆ ครับผม